สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอกับช่องในโพธิชาแนลนะทุกท่าน มา ก็มีของมาส่งนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะยังไม่ได้แกะเลยนะทุกท่าน มีของมาส่ง เดี๋ยวเราก็จะแกะดูนะท่านผู้ชมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี กล่องแรกนะ <coughs> ผู้ส่งน่าจะเป็น ท่านให้เอ่ยนามหรือเปล่าเนาะไม่เอ่ยนามก่อนเนาะ เอ้ยเราเคยเอ่ยนามแล้วนี่คนนี้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็ชื่อคุณแก้วนะทุกท่าน นะ คุณแก้วนะ ส่งของมาให้ นะผู้รับนายโพธิวงเล็บน้องอาร์มนะฮะอันนี้เรายังไม่แกะดีกว่า นะเห็นว่าวงเล็บน้องอาร์มเดี๋ยวเราเอาไว้ไปบ้านน้องอาร์มดีกว่า นะ ส่วนอันนี้ ต่อมา ก็จะเป็น ตัวนี้นะทุกท่าน เราแกะดูก่อนก็ได้ นี่น่าจะเป็นป้ายนะฮะ เวลาเราไปทำบ้านนะฮะทุกท่านก็จะมีป้ายตัวนี้ นี่ เป็นป้ายไวนิลนะฮะ อู้ทำไมมันใหญ่มากเลย ใหญ่เลย นี่ รู้สึกว่า1 เมตรนะทุกท่าน1 เมตรคูณ1 เมตร นี่ ทุกท่านเหมือนเดิมเลย นะป้าย เหมือนอันที่เราเคยติดอยู่บ้านแม่แรดนะฮะ นี่ ท่าน บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรีโอ้คำว่าฟรีมันมองไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ก็โอเคสวย โดยผู้ใหญ่ใจดีบวก FC ทุกท่านและ YouTube จิตอาสา ในโพธิบอเตโซคนบ้าเห็ดเดลี่ไลฟ์ นะ สังคมจะน่าอยู่เพียงแค่ทุกคนลงมือทำเพื่อ หวังให้ผู้อื่นมีความสุขเบอร์โทรติดต่อโอ้รอบนี้มีเบอร์โทรติดต่อนะทุกท่าน เพิ่มเติมมาก็คือมีเบอร์โทรติดต่อนะฮะ คือใครที่อยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลหรืออะไรก็ตามเนาะก็สามารถโทรมาเบอร์นี้เลย 0658810241 นะฮะเป็นเบอร์โทรผมเองนะทุกท่าน นะทางผู้ใหญ่ใจดีก็ใส่ให้ครบเลยรอบนี้ ปวดแขน <laughs> ยื่นถือนานเมื่อกี้เนี่ยปวดแขนเลย อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นลังนี้ ลังนี้นะ ส่งมาจากโรงงานวาไรตี้ฟู้ด เนี่ยในกระเด นี่แกะได้นะมาบเข้าให้ หลงมาดูนี่หลง ของหนูเปล่านี่ หมานะมาดูสิ มับมับ มับมับ อันนี้อะหลง ขนมรสชาติอะไรเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะที่เมตตา เพราะว่าขนมหมดพอดี <laughs> ขนมหมดพอดี ช่วงนี้ไม่ได้กินขนมเลย ส่วนใหญ่คนที่กินขนมนะ มีพี่ชายคนบ้าเห็ดนั่งกินตลอดเลย สงสัยจะชอบขนม แต่ว่าถ้าเราถามว่าชอบไหมไม่ชอบนะ แต่ว่านั่งกินตลอด มันก็แปลกอยู่นะทุกท่าน ถามว่าไม่ชอบกินขนม แต่ว่านั่งกินอยู่ตลอด โอ้เราเอาขนมนี้ไปเลี้ยงแขกวันที่ขึ้นโครงดีไหมเนี่ย เนาะ วันที่ขึ้นโครงเอาขนมนี้ไปเลี้ยงแขก โอ้โห นี่นะทุกท่าน มันคือเวเฟอร์ stick ลาเต้นะ stick ลาเต้นะทุกท่าน มันจะอร่อยแค่ไหนเราต้องมาเปิดชิมนะทุกท่าน stick ลาเต้ น่าจะอร่อยน่าดูนะทุกท่าน ต้องชิม หอม หอมมากเลย กินกับกาแฟผมว่าเหมาะมากเลย อร่อยนะ มันมีช็อกโกแลตด้านใน กราบขอบพระคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของขนมอันนี้ แล้วก็น่าจะเป็นท่านเดียวกันกับเจ้าของป้ายด้วยนะ แล้วก็ ขอบพระคุณนะ คุณแก้วด้วยนะฮะ ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ ผมไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากการทำความดีนะทำจิตอาสาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ขอบพระคุณอย่างสูงนะที่สนับสนุนเรื่อยมานะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทิ้งกันนะฮะขอบพระคุณมากๆนะฮะ ที่เมตตาผมแล้วก็ครอบครัวนะฮะ ขอบพระคุณครับผม